ກະສະบายดีหมู่คู่เบิดสุผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้พามาเบิ่งมื้อนี้ลมพายุพี่น้อง เฮ็ดเฮือนของข้าพเจ้าเนาะ พี่น้องไปเบิดเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะพาออกไปเบิ่งข้างนอกเนาะ วันที่ 27 ที่ผ่านมาเลยเนาะ หลังนี้ก็ปืดคือกัน เดี๋ยวสิพามาเบิ่งข้างบ้านพี่น้อง ลมมาไปเบิดพ่อแม่พี่น้อง ข้างหนึ่ง สองข้าง ไปครึ่งหลาย ชีวิตอยู่ข้างในดีแล้วคนบ่เป็นหยังนะ ก็มีบุญอยู่หน่อยหนึ่ง หลังนั้นไปเบิดเลยหลังนั้น ลุกลุกลุก เห็นไหม ทางนี้ก็เบิดเลยพี่น้องทางนี้ ว่าสิถ่ายให้เบิ่งแล้วล่ะ บ่มีเวลา อารมณ์ยังตัดสินใจแบบนั้นนะ ตัดสินใจแบบยังเจ็บอยู่ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบิ่งเฮือนหลังนี้นะ เอ้ย พ่อขึ้นมาเบิ่งนี่ก่อนนี่ มันอยากมาแก้ปู้อยู่บ้านนี่ ปอด พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็เฮือนน้าบ่าวเนาะ เฮือนเขาอีแม่ ว่าสิถ่ายแต่มื้อนั้นพุ้นละ มันทำใจบ่ได้อยู่พ่อแม่พี่น้อง ว่าสิถ่ายให้เบิ่งอยู่นะ อันนั้นพระเอกหนังโป๊นี่ ขึ้นมายังลูก สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็ฝากกดแชร์หน่อยเนาะ กดไลค์เพื่อให้ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนาะ เข้ามารับผิดชอบแหน่เนาะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ ขอขอบใจ